สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ครูชื่อนางสาววนิดาสมยอง หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูปุ้ยก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบวกเลข2หลักที่ไม่มีการทดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
เรามารู้จักความหมายของการบวกเลขสองหลักที่ไม่มีการทดกันก่อนนะคะ การบวกเลขสองหลักที่ไม่มีการทด คือการบวกเลขที่ผลบวกของทั้งสองจำนวนในแต่ละหลักมีค่าไม่เกิน 9
อันดับแรกเราจะมาดูการบวกในแนวนอนกันก่อนนะคะ จากจำนวน 45 บวก 33 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ 5 บวกกับ 3 นะคะ เท่ากับ 8 ต่อมานะคะเราก็จะบวกในหลัก 10 นะคะ นั่นก็คือ 4 บวกกับ 3 นะคะ เท่ากับ 7 ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 78 ค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ 24 บวกกับ 70 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาจำนวนในหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะ ก็จะได้ 4 บวก 0 เท่ากับ 4 ต่อไปนะคะ เราก็จะบวกเลขในหลัก 10 นะคะ นั่นก็คือ 2 บวกกับ 7 เท่ากับ 9 นะคะ ดังนั้นนะคะคำตอบในโจทย์ของข้อนี้นะคะก็คือ 94 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการบวกในแนวตั้งกันนะคะ จากจำนวน 45 บวกกับ 12 อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มบวกในหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 ต่อไปนะคะ เราก็จะมาบวกในหลัก 10 นะคะ นั่นก็คือ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือ 57 นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ จากจำนวน 13 บวก 31 นะคะ อันดับแรก เราก็จะบวกจากหลักหน่วยเหมือนดังเคยนะคะ ก็คือ 3 บวก 1 เท่ากับ 4 นะคะ แล้วก็มาบวกในหลัก 10 ก็คือ 1 บวกกับ 3 นะคะ ก็เท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 44 ค่ะ
아름다운 소리 시끄러운 음악 소리 까만 눈 갈색 머리 따라하기 Too slow 태도는 확실하게 자신감 하늘 향해 뻔뻔 당당하게 원한다 해도 Can't touch this. 눈빛은 찌릿찌릿 심장을 beat it beat it 콧노래 라리라리 춤추는 body body 흥분은 now now. 자 here we go go. 세상이 거꾸로.